และดูภาพดิครับโอ้โหอย่างชัดเลยน้องลิงโอ้น้องลิงสวัสดีครับโอ้โหได้โปรเจคเตอร์อันนี้ไปรับรองนะครับลืมทีวีแน่นอนนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ของ Goojodoq นะครับตัวนี้รองรับไฟล์ โฟร์ เค และข้างนี้ก็เขียนถึง แปด เค เลยนะครับเป็นของ Goojodoq นะครับเจ้าตัวนี้นะครับสามารถที่จะ touch screen สัมผัสตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลยนะครับหน้าจอนะครับอยู่อย่างตรงนี้นะครับชัดมากๆและสามารถที่จะปรับในส่วนของความคมชัดหรือโฟกัสอะได้ตรงด้านข้างตรงนี้แค่เรานะครับกดปุ่ม power ตรงนี้ไปนะครับระบบการทำงานของพี่แกก็ทำงานแล้วนะครับ Goojodoq ทำถึงมากๆนะครับกับโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับเพราะมีในส่วนของลำโพงอยู่ในตัวและด้านหลังนี้นะครับมีในส่วนของช่องระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของช่องเสียบต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบของ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับให้มาตั้งสองช่องเลยและนี่ช่องเสียบของ ยู เอส บี เสียบแฟลชไดรฟ์ดูหนังแบบนอกๆออฟไลน์ก็ได้นะครับและด้านหลังนะครับยังมีในส่วนของตัวนี่ครับพัดลมระบายความร้อนสามารถที่จะเสียบในส่วนของตัวแจ็คเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับและด้านหลังนี่ตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของ power supply ด้านล่างนะครับสามารถที่จะวางได้สะดวกสะดวกและหน้าจอตัวนี้นะครับสามารถดูได้ตั้งแต่ ห้าสิบ นิ้วถึง สามร้อย นิ้วโอ้โหสามร้อย นิ้วนี่มันหนังกลางแปลงชัดๆเลยนะเพื่อนรองรับในส่วนของ Wi-Fi สองจุดสี่ จี ห้า จี ได้ง่ายๆเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง นะครับและแน่นอนนะครับในส่วนของความคมชัดนะครับพี่แกให้ความสว่างถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ลูเมนคือไอเนี้ยมันดีตรงที่ว่าอะไรรู้ป่ะคือมันเล่นในที่มืดหรือที่สว่างก็ได้นะครับอย่างชัดซึ่งในเซตนี้นะครับเขาจะมีในส่วนของนี่คู่มือนะครับจำเป็นต้องอ่านนะครับเพราะรายละเอียดเยอะมากสาย เอ วี นะครับและนี่นะครับรีโมทควบคุมให้เป็นอย่างดีนะครับพร้อมกับนี่สายเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ สุดท้ายนะครับถ้าไม่เสียบตัวนี้นะครับเล่นไม่ได้นะครับสาย power supply นะฮะเห็นแค่ตัวเครื่องอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าภาพเป็นยังไงปะเดี๋ยวผมพาไปดูกัน เมื่อเปิดมานะครับจะเห็นในส่วนของหน้าสื่อความบันเทิงต่างๆนะครับและด้านบนนี้คือโหมดของเราที่จะเลือกนะครับผมแนะนำเข้าไปที่ setting ตรงนี้นะครับและอย่างแรกเลยท่านแค่เชื่อมต่อในส่วนของนี่อินเทอร์เน็ตนะครับเชื่อมไปปุ๊บนะครับท่านจะเหมือนยกโรงหนังนะครับออกมาที่บ้านได้เลยนะครับเชื่อมต่อแล้วก็สามารถที่จะดูได้เลยนะครับจริงๆแล้วมันมีการปรับตั้งค่า setting ของโปรเจคเตอร์นะครับสามารถที่จะเข้าไปปรับ setting ต่างๆเนี่ยได้นะครับนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องปรับมันก็ชัดแล้วนะครับนะแล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถเสียบในส่วนของสาย เอ วี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง และเสียบในส่วนของ Flash Drive ดูแบบว่าออฟไลน์ก็ได้นะใช้ช่อง ยู เอส บี ตรงนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของพวกบลูทูธถ้าเราอยากได้ลำโพงนะครับแบบว่าให้เสียงมันกระหึ่มเหมือนเราอยู่ในโรงหนังอะเชื่อมในส่วนของบลูทูธของลำโพงไปเนี่ยก็ถือว่าจบแล้วนะฮะป่ะพูดมาขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภาพกันโอ้โหและดูภาพดิครับโอ้โหอย่างชัดเลยน้องลิงโอ้น้องลิงสวัสดีครับโอ้โหโอ้โหและดูในส่วนของน้องเสือดาวนี่นะครับคือถ้าเรานะครับอยากได้ภาพเสมือนจริงตัวนี้แบบให้ไฟล์แบบอย่างชัดเลยนะเพื่อนๆนะดูความละเอียดของเขาจอขยายใหญ่ได้อีกเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับภาพที่รับชมถ้าอยากได้เสียงกระหึ่มต่อลำโพงบลูทูธแยกเอานะครับอ่ะตัวนี้นะครับของ Goojodoq นะครับเขาจัดโปรโมชั่นด่วนนะครับอยู่ที่ตรงตะกร้านี้นะครับมีส่งฟรีมีปลายทางมีรับประกันหกเดือนตามเงื่อนไขของบริษัทผมปักตะกร้าไว้ให้ตรงนี้แล้วนะครับ กดได้ทันนะ ราคาดีมากมาก